วันนี้ลูกค้า True เลือกแลกสินค้าฟรีที่ 7-Eleven เพียงเติมเงินสะสมครบ 100 บาทภายในเดือน หรือแลกเติม 321 หรือเลือกเติมแพ็คเสริมเน็ตครบ 100 บาท และยังมีสินค้าอื่น ๆ อีกเพียบ กดรับสิทธิ์แลกสินค้าผ่านแอป True ID 321 วันนี้ลูกค้า TrueMove H อยากได้อะไร ใช้ True Point ที่ 7-Eleven เพียงเติมเงินหรือเติมแพ็คเน็ตสะสมครบ 100 บาท รับสิทธิ์ใช้ 1 True Point เลือกแลกสินค้าฟรีได้เลย ใช้ 1 True Point แลกข้าวหอมมะลิตราฉัตร 1 ถุง ใช้ 1 True Point แลกปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศตรามังกุฎทะเล 1 กระป๋อง ใช้ 1 True Point แลกน้ำตาลทรายขาวลิน 1 ถุง ใช้ 1 True Point แลกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนิชชิน 1 ซอง ใช้ 1 True Point แลกน้ำดื่ม7 Select 1 ขวด ใช้เพียง 1 True Point เลือกรับสินค้าได้ฟรีผ่านแอป True ID แลกสินค้าได้ทันทีที่ 7-Eleven ทุกสาขา สิทธิพิเศษนี้สำหรับลูกค้า TrueMove H แบบเติมเงิน ทั้งลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าเปิดซิมใหม่ เติมครบใช้ 1 True Point แลกรับทันทีในเดือนนั้น